สวัสดีค่ะ หิมะมาแล้วนะคะ Vänersborg วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกาหรือวัน tjugosju ดิสเอ่อ november นะคะ หิมะกำลังตกนะคะเนี่ยค่ะ อืม ที่ Vänersborg นะคะ สวีเดนนะคะ วันนี้นะคะ อืม อืม กำลังตกนะคะ รอบๆนะคะ ใกล้ที่ทำงานค่ะ ถ้าไงก็แค่นี้ก่อนนะคะ อืม